ดีอยู่เลยนะ เพลินมากเลยค่ะ ของซื้อของขายเยอะจริงๆ นักท่องเที่ยวก็เยอะค่ะ ต่างชาติเยอะแยะเลยอะ ชมบรรยากาศไปด้วยกันนะคะ ถุงเท้านะคะ 6 คู่100สนไหมอ่ะ เนี่ย50 บาท เพื่อนๆดูสิคะ ชุดนอนน่ารักน่ารักอ่ะ ที่นี่จตุจักรนะคะ โอ้ ลองดูบรรยากาศไปด้วยนะคะ นักท่องเที่ยวไทยเยอะ เทศเยอะ ถ้าในซอยก็จะปิดกันแล้วล่ะ แต่ถนนใหญ่นี่อีกยาวไกลนะคะ เนี่ยนักท่องเที่ยวซื้อแล้วก็ต่อรองราคากันใหญ่เลย ซื้อเยอะก็ยิ่งลดนะ ดูดิ 100อ่ะ น่าใช้มาก ไม่ค่อยได้คุยกับเพื่อนๆนะคะ ให้ภาพบรรยายตัวเองนะ ที่นี่จตุจักรนะคะ มีโอกาสเพื่อนๆลองมาเดินเที่ยวดูนะคะ จตุจักรค่ะ ของเยอะมาก และช่วงนี้อากาศดีด้วย ลมหนาวมาถึงกรุงเทพแล้วนะ เห็นนักท่องเที่ยวต่างชาติเขาซื้อแล้วน่าภูมิใจจังเลยค่ะ เขาซื้อทีละหลายๆตัวใส่กระเป๋าเดินทางกันเลยนะ มีร้านอาหารอร่อยให้เรากินเป็นระยะนะคะ เมื่อกี้ก็แวะกินก๋วยเตี๋ยวเรือค่ะ อร่อยมากเลย 60 บาท อิ่มตื้อเลยค่ะ ชามเดียว น่าซื้อไหมเพื่อนๆ มีไอติมหลอดด้วย ส่วนไหม5 บาท ที่เราก็เกรงใจเนาะถ่ายติดผู้คนเยอะแยะเลย แต่ก็คือมีผู้คนนั่นแหละค่ะเยอะแยะเลย ของซื้อของขายนะ แล้วก็มาเดินเที่ยวกัน เด็กๆก็คุยกันน่ารักเนาะ <laughs> เพลินดีค่ะ นักท่องเที่ยวเขาลากกระเป๋าเดินทางกันมาเลยนะเพื่อนๆ ซื้อเสร็จใส่กระเป๋าเดินทางกันเลยอ่ะ ประมาณว่าเดี๋ยวเอาไปขึ้นเครื่องบินกลับบ้านเลยอ่ะ แปลว่าของบ้านเราเนี่ยมันถูกและดีนะ เนี่ยค่ะ ก็จะมีในซอยเล็กๆเข้าไปอีก แต่วันนี้เราสแกนด้านนอกก็ไม่ไหวจะเดินแล้วอะค่ะ เยอะมาก
Like Chao Sam Phraya National Museum, Chedi Phra Si Suriyo Thai, and even the tomb of Sheikh Ahmad Umi.
ไว้ต้องมาใหม่ มาเดินเดินเดินให้ทั่วเลย บรรยากาศนะคะ เมื่อกี้เราได้ยินเขาต่อรองกันนะ สมมุติใบละ200นะ เขาก็ถามว่า2ใบเท่าไหร่ 5ใบเท่าไหร่ 6ใบเท่าไหร่ พ่อค้าบอกเอา7ใบแล้วกัน เท่านี้ โอ้ สุดยอดเลย คือยิ่งซื้อเยอะยิ่งถูกอะค่ะ บรรยากาศในจตุจักรนะคะ วัยรุ่นเยอะ ร้านเยอะ น่าเดินกว่าเมื่อก่อนเยอะเลยค่ะ เมื่อก่อนเคยมาเดินนะ มันเหมือนกับตอนนี้ถูกจัดระเบียบอะค่ะ น่าเดินสุดๆ มาเดินเที่ยวกันนะ